ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมจะมารีวิวจะเป็นอุปกรณ์สำหรับต่อนกกวักนะครับสำหรับดักนกกวักนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม นะมีนกลำโพงเสียงบ่วง พร้อมเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ชิ้นงานนะครับ นะตัวบ่วงนะจะเป็นงานบ่วง สี่สิบเอ็ด บ่วงนะครับเป็นงาน เอ็น ร้อยปอนด์นะครับ งานต่อด้วยสาย พี อี นะครับผมนะ เอ็น ร้อยปอนด์ต่อด้วยสาย อ่าต่อสาย พี อี มีกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม มีกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ยาวประมาณ สี่เมตรนะครับตัวนี้นะครับ ใช้ล้อมตัวนกได้เลยนะครับผม นะตัวนั้นจะเป็นบ่วงนะครับ พร้อมกระดิ่งพร้อมรังเก็บให้ ผม ตัวที่สองจะเป็น ตัวนกนะครับตัวนี้จะเป็นงานนกยางนกพลาสติกนะครับ ตัวนี้ทนนะครับทนน้ำทนทนน้ำทนแดดนะฮะตัวนี้ นะ อ่า นะ ขายเลยนะครับผม แล้วก็จะมี ชุดเสียงลำโพงนะครับ นี่จะเป็นตัวเสียงนะครับ เสียง นกกวักนะครับเราจะใส่เสียงนกกวักเข้าไปนะครับผม แล้วก็ลำโพง แล้วก็ตัวลำโพงหนึ่งตัวครับผม ครบชุดเลยนะครับตามที่แจ้งไปเลยนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์บนจอนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผม นะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับของมีพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทาง นะครับราคาพันสองรวมส่งนะครับผม โอเค ครับ ก็ฝากไลค์กดติดตาม สวัสดีครับ